แฟถ้วยเดียวแล้วไปทํางานหรือไม่กินข้าวเช้าเลยแต่ไปกินมื้อเที่ยงทีเดียวแต่รู้อะไรไหมครับการที่เราไม่กินข้าวเช้าเนี่ยก็ทําให้เราป่วยหลายโรคตามมาอย่างที่ถ้าเกิดเรารู้เนี่ยเปลี่ยนมากินข้าวเช้าทุกวันแน่นอนถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าการที่เราไม่กินข้าวเช้าเป็นอะไรได้บ้าง <S <S อย่าลืมกดติดตามเป็นกําลังใจให้หมอแบงค <preset> ์ด้วยนะครับโรคแรกคือเป็นเบาหวานคือถ้าเกิดคนที่ไม่กินข้าวเช้าเนี่ย จะทาให้ระดับน้ําตาลในเลือดสูงผิดปกติตลอดวันดังนั้นก็เลยเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นเบาหวานหรือในคนที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วเนี่ยก็จะทําให้ระดับน้ําตาลเนี่ยสูงคุมน้ําตาลไม่อยู่อย่างที่2คืออ้วนง่ายการที่เรางดข้าวเช้าเนี่ยก็จะทําให้ระบบเผาผลาญเราพังไม่เผาผลาญไขมันก็ทําให้เกิดภาวะที่อ้วนง่ายก็คือกินน้อยยังไงก็อ้วนโรคที่3ก็คือหัวใจวายเฉียบพัน พวกนี้เพราะว่าฮอร์โมนความเครียดเนี่ยจะพุ่งสูงถ้าเกิดเราไม่ได้กินข้าวเช้าก็ทําให้ไขมันในเลือดจับกับเส้นเลือดหัวใจซึ่งพอนานวันเข้าเนี่ยก็มีโอกาสหัวใจวายเฉียบพลันจากไขมันอุดตันเส้นเลือดหัวใจได้ครับอย่างที่4คือโรคสมองเสื่อมคือถ้าเกิดเราไม่กินข้าวเช้าเนี่ย ระดับน้ําตาลที่ผิดปกติก็จะทําให้เสลือสมองตีบก็ทําให้เลือดเลี้ยงสมองไม่พอทําให้ขี้หลงขี้ลืมสมองก็จะเสื่อมเร็วตั้งแต่อายุน้อยดังนั้นถ้าเกิดเราดูจนจบเนี่ยเราจะรู้ครบทั้ง4ข้อเลยว่าการที่เราไม่กินข้า,าวเช้าเนี่ยทำให้เราป่วยเป็นโรคอะไรได้บ้างดังนั้นแฟนคลับทุกคนถ้าเกิดดูถึงตอนนี้รู้แล้วว่าทำให้เป็นอะไรได้บ้างเนี่ยก็อย่าลืมกินข้า,าวเช้ากันทุกวัน เพื่อสุขภาพที่ดีครับ